ອັນທາງບ່າວແສນຫັ້ນແຫຼະວ່າໄປຖ່າຍໄປຫຍັງເພິ່ນແດ່ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນກະຂັດສົນຄືກັນຫັ້ນນາ ເພິ່ນກະບໍ່ມີຫຍັງຄືກັນຊີ້ນາ.
ເພິ່ນມາແຕ່ໃສແມ່ຕູ້ຫັ້ນນະ?
ກະຄົນຢູ່ໃນນີ້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ໄຫຼມາ.
ອ້າວ ແມ່ນບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໂດຍ ອັນຕູບໂຕສຸດທ້າຍຫັ້ນເດ້.
ອໍ ເພິ່ນເຄີຍຢູ່ນີ້ແຕ່ໃດມາແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ເຄີຍຢູ່ນີ້ແຕ່ໃດມາ ແຕ່ເພິ່ນກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ສຳພາດຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າກ້ອງເຂົ້າຫຍັງ ແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ສຳພາດ.
ບັດນີ້ແຫຼະເພິ່ນ
ໂດຍ ໂດຍ ຂໍ ບໍ່ ເຮືອນຊານກໍບໍ່ມີ ດິນດອນຕອນຫຍ້າກໍບໍ່ມີ ລູກຫ້າຄົນ.
ຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອບາດນີ້ເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມີເຮືອນມີຊານບໍ່ແມ່ຕູ້? ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວແສນບ້ານເຮົາຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເປີດພາບມາມື້ນີ້ກະຢູ່ທີ່ໜ້າບ້ານເຮືອນຊານຂອງທາງແມ່ຕູ້ພັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມາໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແດ່ເນາະ ເຕົາຖ່ານເພິ່ນນະ ທວນໆຢູ່ເນາະ. ໂທ້ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງມານຳກັນສາມຄົນຄືເກົ່າເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ຕັ້ງແຕ່ມື້ມາອັນພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເອົາຖ່ານພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ມາຂະໂມຍຖ່ານລາວ.
<laughs>
ເນາະ ຂົນໃສ່ ຂົນໃສ່ ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດ ເຕັມລົດ ພີ່ນ້ອງ ເມືອບັດນີ້.
ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາ ພໍດີວ່າມີວຽກກັບທາງແມ່ຕູ້ພັນເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍເຂົ້າມາ ອອກມາແຕ່ບ້ານໂພນສິມພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວ່າຈິດ ແລ້ວກໍເລີຍມາຖາມຂ່າວຄາວເພິ່ນກ່ອນ ເປັນແນວໃດ ຢູ່ຢູ່ບໍ່ເນາະ ແມ່ຕູ້ພັນນີ້.
ຄວັນກຸ້ມໆ.
ເຕົາຖ່ານເພິ່ນນີ້ບໍ່ເຄີຍຂາດເນາະ. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ນ້ຳໜອງເພິ່ນກະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໃສ່ນ້ຳໜອງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ແມ່ຕູ້ເພິ່ນກະຍັງໄດນ້ຳໜອງມາໃຊ້ຢູ່ບໍ່ຊຸມື້ນີ້ເນາະ?
ໂອ້ຍ ຍາມຝົນກໍບໍ່ໄດ້ໄຫຼໂອ້
ບໍ່ໄດ້ໄຫຼບໍ່ແມ່ຕູ້?
ບໍ່ ເພາະວ່າມັນມີນ້ຳຝົນເດ້ກໍ
ໂອ້ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຄິດຮອດແມ່ຕູ້ ມາຫາແມ່ຕູ້ອີກກ່ອນ.
ແມ່ນສະບໍ?
ມາບາງເທື່ອໄດ້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນອີກເດ້ຊະເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> โย่เนาะ
โดย
เฮ็ดหยังแม่ตู้มื้อนี้
เว้าผ่านคลิปหรือบ่
โดยมาผ่านคลิปเลยได้นี่
โดย โอ้ย ผู้อยู่ในโกนหนองหั่นนะ
เฮ็ดเวียกหยังน้อมื้อนี้ ฮะยังมีผู้อยู่โกนน้องอีกอยู่บ่ เป็นจั่งใด แม่ตู้
โดยเพิ่นก็ ขอความช่วยเหลือหั้นแหละว่าให้ อัน ทั้งบ่าวแสนหั้นแหละว่าไป ถ่ายไปหยังเพิ่นแหน่เพิ่นว่าเพิ่น ก็ขัดสนคือกันหั้นนะเพิ่ นก็บ่มีหยังคือกันสินะ ก็คนอยู่ในนี่นี่แหละแต่ไหลมา โดย อันตูบตัวสุดท้ายหั้นเด้
อ๋อ เพิ่นมาแต่ไสแม่ตู้อะนะ อ้าวแม่นบ่แม่ตู้ อ๋อเพิ่นเคยอยู่นี่แต่ใดมาแม่นบ่
โดยเคยอยู่นี่แต่ไหลมาแต่เพิ่นก็เลยบ่ได้ มีผู้สัมภาษณ์หั้นนะบ่ได้เข้า กล้องเข้าหยังแล้วเพิ่นก็บ่ได้มี ผู้สัมภาษณ์
โอ้ บัดนี้แหละเพิ่น
โดย
ขอความช่วยเหลือบัดนี้เนาะ เพิ่นบ่ ได้มีเรือนมีชานบ่แม่ตู้
โดยขอความ บ่เฮือนซานก็บ่มีดินรอนตอนหญ้าก็บ่มี ลูกห้าคน
โอ้
รับจ้าง ไปล้างถ้วยล้าง ชามอยู่ในเมืองพู้น ทั้ง ผัวทั้งเมียแต่ว่าเมียหั้นเกิดลูกใหม่แล้วก็เลยไปบ่ได้ ก็ เลยเฝ้าลูก โดยอยู่หั้น
อ้อ อื ม อยู่ตอนนี้อยู่หั้นบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อเพิ่นเป็นคนบ้านใดก่อแม่ตู้
คนอาอยู่อันทั้งจอมแก้วอยู่ทั้งในเมือง แต่ว่าทั้ง พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีคือกัน อัน แม่น แต่ว่า ผู้ชายหั้นก็เป็นหลานของแม่ตู้นี่แหล้วแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยได้อยู่นำ สินะ เพิ่นก็ไป อยู่เรือนลูกเรือนเมีย บัดนี้ลูกเมี ยก็บ่มี
อืมบ่ มีที่พักอาศัยแล้วมาอยู่นี้บัดนี้ อ๋อ อื ม โอ้ เป็นลูกหลานของทางแม่ตู้เองบ่ อ๋ อ
โดย แต่ว่าเพิ่นก็เคยอยู่นำแต่ไหลมาจั่งซี้นะ แต่กี้อยู่นำแม่ตู้ อัน เราเสียตู้แล้วก็เลยมาอยู่ในกระตูบนี้นำ ป้านี้บัดนี้ก็เลยบ่มีผู้อันสัมภาษณ์อิสังเลาหั้นนะบ่มีผู้ ถ่ายเลา
อืมๆๆ อ๋อ โอ้ๆๆเพิ่นให้ถ่ายอยู่บ่ล่ะแม่ตู้ เอ อ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะ บ่ แสนย่างเข้าไปแล้วแล่นหนีไปบ่แรงแน่เนาะ <chuckles>
โดยเพิ่นก็ให้ถ่ายอยู่เพิ่นก็บ่ว่า ให้ถ่ายหั้นแต่ว่าผัวหั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองไปล้าง ถ้วยเปลี่ยน เมีย โดย อยู่ แต่เมีย อยู่แต่เมียกับ ลูก ลูกห้าคน โดย
อ๋ออยู่แต่เมียตอนนี้ อ๋ออยู่แต่เมียเพิ่น เพิ่นมีลูกจักคนก่อแม่ตู้ ห้าคนเลย อาโต้ลูกห้าคนเลยเนาะ
บ่มีทุกข์ยากคือกันนี่แหละบ่าวแสนเอ้ยเฮ็ด จั่งใด
เออ โดย
เพิ่นก็มาเว้านำก็เลยเว้านำหลายมื้อแล้วอัน ก็เลยว่า เบิ่งก่อนฟังเบิ่งก่อนว่า <laughs> ผู้ป้าก็ว่าฟังก่อน สินะ โดย
อืมๆ คิดบ่ออกซอกบ่เข้าแล้วเพิ่นก็เนาะ เพิ่นว่ารับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานรับจ้างรับบายก็ ก็ไปเฮ็ดมาหลายแล้วเนาะแต่ ว่าก็ยังบ่ ຍັງແບບບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ.
โดย ບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນ. ບາງຄັ້ງບາງຄາວກໍທັນໄດ້ກິນ ບາງຄັ້ງບາງຄາວກໍບໍ່ທັນ ເພາະວ່າລູກລາວຫຼາຍ. ລູກລາວຫ້າຄົນ.
ຫ້າຄົນບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໂດຍ ລູກຫ້າຄົນ.
ໂທ້ ລູກຫ້າຄົນ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນເມືອງຫັ້ນກະແມ່ຫັ້ນແມ່ນຢູ່.
ເພິ່ນຍັງຢູ່ນຳກັນເບິດບໍ່ຊຸມື້ນີ້?
ຊຸມື້ນີ້ນີ້ບໍ່? ລູກເຕົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ລູກເຕົ້າກໍຢູ່ນຳກັນເບິດ. ຂອງພໍ່ເຖົ້າບໍ່ໃຫ້ຢູ່ເດ້ ທາງໃນເມືອງຫັ້ນກໍອອກມາຢູ່ພີ້ແຫຼະ ແຕ່ໄຫຼໆມາ ຕັ້ງແຕ່ຜູ້ຂ້າຢູ່ໃນໜອງນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຫາກທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຕອນນັ້ນຫັ້ນນາ. ເພິ່ນກໍບໍ່ມີທີ່ເພິ່ງພາອາໄສວ່າຊັ້ນສາ.
ໂດຍ ໂດຍ ກໍເລີຍ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວກໍຄືຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອວ່າຊັ້ນຊະເນາະ ແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາແບບຕົງໆກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເບິດແລ້ວກໍເບິດຫົນທາງແລ້ວ ແບບວ່າ ຄິດບໍ່ອອກຊອກບໍ່ເຂົ້າ ແບບວ່າ ໂດຍ ຢູ່ມາແບບນີ້ກໍມາຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີເນາະ.
ເບິດແລ້ວ ໂດຍ.
ແລ້ວກໍມີແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ດຽວວ່າແຖວທາງລູກຊິໄປຖາມເພິ່ນເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ແມ່ນຕອນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ຢູ່ກັບແມ່ຕູ້ກ່ອນຕອນນີ້ ເອົາໄວ້ເປັນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະເນາະແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ເປັນຄລິບໜ້າພຸ້ນເນາະ ຈັ່ງໄປເບິ່ງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຖາມເບິ່ງກ່ອນເນາະ ກ່ອນຊິມີກະຕ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງໄປຖາມຕົວຈິງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງກ່ອນວ່າ ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງແລ້ວກໍພິຈາລະນານຳກັນກ່ອນວ່າເປັນຈັ່ງໃດຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຮົາຈັ່ງ ດຽວຊິໄປຖາມ ສຳພາດຄອບຄົວເພິ່ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກະທາງບໍ່ແສນກໍມື້ນີ້ກໍພໍດີວ່າເຂົ້າມາ ກະວ່າຊິເຂົ້າມາຫຼາຍມື້ຢູ່ໄດ໋ແມ່ຕູ້ ວ່າຊິເຂົ້າມາຫຼາຍມື້ ມື້ໃດກໍວ່າຊິເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ ໂອ້ຍ ວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕິດໜີ້ເດ້ວ່າຕິ
<laughs>
ຕິດໜີ້ຄວາມເວົ້າ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ອັນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາເອົາຖ່ານນຳແມ່ຕູ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຖ່ານກໍ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ງາມສະໝໍລະເບິ່ງດຳຄືດື
ຈົນບໍ່ຢາກດຳ ຈົນບໍ່ຢາກດັງພຸ້ນເລີຍແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ໂອ້ຍ
ເອົາ ມັນຄັກເດ້ ຖ່ານມັນຄັກໃນແມ່ຕູ້ ຢ້ານເບິດໄວນະ.
ໂດຍ.
ຍອມເດ້ແມ່ຕູ້ ຍອມດັງເດ້.
ຍອມບໍ່? ວິດຟ້າວິດຝົນກ່ອນຈັ່ງເບິດໄຄແນ່ເນາະ.
ຍອມດັງແລ້ວ.
ໂອ້ ເບິດແລ້ວກໍຈອບມາ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເສືອ ເສືອ ເສືອເບິ່ງ.
ໃຫ້ເພິ່ນມານັ້ນຊິດອກເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍ່ຕູ້ໄປທາງໃດລະພໍ່ຕູ້?
ໂອ້ຍ ພໍ່ຕູ້ກໍພຸ້ນແຫຼະ ຈັກເຮັດອີສັງແຫຼະ ປອກໆແປກໆຢູ່ທາງເທິງພຸ້ນ.
ເປັນໄດ້ເຮືອນງາມຊຸມື້ນີ້ ຍັງອັນຄືເກົ່າ ງາມອ່ອງຕ່ອງຄືເກົ່າແລ້ວຫວາ?
ງາມອ່ອງຕ່ອງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຫ້ອງນ້ຳບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເດີ.
ວ່າເວົ້າໄປລະບາດນີ້.
ບໍ່ ມັນງາມ.
ພີ່ນ້ອງ
ລູກຫຼານຢ້ານເຂົາໃຊ້ບໍ່ເປັນ ຢ້ານມັນສົກກະປົກຫັ້ນນາ.
ກໍບໍ່ໃຫ້ລູກຫຼານຫັ້ນໃຊ້ ມີແຕ່ວ່າຢາກອາບນ້ຳແລ້ວເຂົ້າໄປອາບ.
ອາບນ້ຳອາບໃນຢູ່ຫັ້ນໄດ້ເນາະ.
ໄດ້. ແຕ່ວ່າປະເພດຖ່າຍໜັກຖ່າຍເບົານີ້ ຜູ້ຂ້າກໍວ່າ ໂອ້ຍ ສົກກະປົກຫຼາຍວ່າ ບໍ່ ສູບໍ່ຕ້ອງໃຊ້ດອກ <laughs>
ປະ. ແຕ່ວ່າເຮືອນແມ່ອຸສານີ້ແບບດຽວກັນເລີຍໄດ໋ແມ່ຕູ້.
ແບບດຽວບໍ່?
ແມ່ນ ໃສ່ແບບດຽວກັນເລີຍ ເຮັດແບບດຽວກັນເລີຍ.
ໂອ້
ຄັກປານຫຍັງແລ້ວວ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນ ເລື່ອງເພິ່ນຊິ ກະສະຫຼຸບແລ້ວເນາະ ກະຊິແລ້ວມື້ນີ້ແຫຼະ.
ແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ເຂົ້າຟືນເຂົ້າໄຟຮຽບຮ້ອຍ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ດີໃຈນຳເບິດຄູ່ຜູ້ຄູ່ຄົນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງໃດໄດ້ນຳກັນເບິດຄູ່ຄົນ.
ແຕ່ກ່ອນກໍຢູ່ນຳກັນໄປມາຫາສູ່ກັນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າແມ່ຕູ້ພັນເພິ່ນຊິຢູ່ໄດ້ຢູ່ນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າແມ່ອຸສານະເພິ່ນໄດ້ໄປຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນກໍໄປມາຫາສູ່ກັນຢູ່ ຢູ່ໃກ້ໆກັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາໄປຫັ້ນກໍແມ່ນໝູ່ບ້ານກໍມາກະທັນຫັນນຳແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ. ໂອ້ຍ ແດດຮ້ອນນະຍາ.
ຫື?
ແດດຮ້ອນ.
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 ໂອ້ຍ ຊ່ຳນີ້ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຮ້ອນກວ່ານີ້ວ່າແຂ່ງມາບໍ່ແຮງ.
ແມ່ນແລ້ວນະ <laughs> ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ ຖືກແລ້ວ.
ແມ່ນແລ້ວວ່າແມ່ຕູ້.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ຖືກແລ້ວ.
ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ນອນຢູ່ຫັ້ນຄືເກົ່າລະຫວາ ເຮືອນຊານກໍເປັນໄດ້
ນອນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ນອນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເຮັດກິນເຮັດຢາກຢູ່ຫັ້ນ ນອນຢູ່ຫັ້ນ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງອັນເຮັດເກາະອອກມາຫັ້ນບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫຍັງເຮືອນຊານແລ້ວແລ້ວກະມີໝ່ອງພັກໝ່ອງເຊົາແລ້ວບັດນີ້.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ດອກ ບໍ່ໄດ້ອຸກໄດ້ອັ່ງຄືແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນດອກວ່າ ແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນ
ຫາໄປຢູ່ຫາກິນໄປນຳແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ ມີແຕ່ວ່າ ເຮົາກໍຫາກິນໄປແຫຼະ ແຕ່ຜູ້ເພິ່ນລ່ຳເພິ່ນລວຍ ເພິ່ນກໍຍັງຫາກິນຄືກັນຫັ້ນນະ.
<laughs> ໂອ້ຍ ກໍແມ່ນແຫຼະແມ່ຕູ້ເອີຍ ຊິລວຍຫຼືຊິຈົນເນາະ ຊິມີຫຼືບໍ່ມີກະ ມີກະເຮັດ ບໍ່ມີກະເຮັດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂະຍ້ອນວ່າເຮົາຜູ້ບໍ່ມີ ໂດຍ ໂດຍ ມີກະເຮັດ ບໍ່ມີກະເຮັດ ຂໍແຕ່ວ່າຜູ້ຂ້າມີບ່ອນພັກບ່ອນເຊົານີ້ ຜູ້ຂ້າກໍ
ຜູ້ເພິ່ນມີ ເພິ່ນກະດີ້ນລົນໄປອີກແບບໜຶ່ງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ມັນຄົນລະຢ່າງຄົນລະເປົ້າໝາຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງຫາດີ້ນລົນໄປ ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ເຮັດບໍ່ຫາບັດ
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຮັດບໍ່ຫາກໍແຮງບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ກະ
ວ່າຜູ້ຂ້າກໍດີໃຈຫຼາຍ ມີບ່ອນພັກບ່ອນເຊົາ ມີບ່ອນຫຼັບບ່ອນນອນ.
ບໍ່ໄດ້ຖິ້ມໄດ້ປະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຊານຂອງທາງແມ່ຕູ້ກະ ໂດຍ ໂດນກະມາຢ້ຽມມາຢາມຄືເກົ່າເນາະ. ຍັງຄິດຮອດຄິດເຖິງຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະແມ່ຕູ້ເອີຍ.
ໂດຍ ສາ
ເນາະ ແຕ່ວ່າຄືວ່າແລ້ວມັນ ຊ່ວງນີ້ເນາະ ຖືວ່າເຮົາວຽກບໍ່ແລ້ວກໍເຮົາເຮັດແລ້ວແລ້ວນະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານແລ້ວ ໂດນໆເນາະ ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມ.
ໂດຍ.
ຖືວ່າມີໂອກາດກໍແວະມາຫາ.
ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມຫັ້ນແຫຼະ ເທື່ອວ່າມີຂອງຝາກມາກຫຼາຍເນາະ ພໍໄດ້ຝາກໄດ້ຕ້ອນຫັ້ນນະ ກໍດີໃຈຜູ້ຂ້ານີ້.
ໂດຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດ
ມາຢ້ຽມມາຢາມກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ພໍ່ນຳແມ່ໄດ້ຢູ່ນຳພີ່ນຳນ້ອງ ຜູ້ຂ້າກໍບໍ່ລືມດອກວ່າ ມີເຄື່ອງຝາກຂອງຝັງ ຜູ້ຂ້າກໍຢາກຝາກ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເຮືອນກໍແລ້ວທົ່ວແລ້ວເດ້ບາດນີ້ ດີໃຈນຳແມ່ຕູ້ເພິ່ນແຫຼະບາດນີ້. ແຕ່ກ່ອນນີ້ກໍ ໂອ້ ບໍ່ແຊນທ່ຽວທາງຈົນແປນ ມັນມາກໍບໍ່ໄດ້ຫົກເນາະບາດນີ້ເນາະ.
ຫົກແລ້ວມັນ
ໂອ້ຍ ທາງແຕ່ກ່ອນບໍ່ແຊນທ່ຽວຫຼາຍເລື້ອຍໂພດເລີຍຕະກີ້ ມາອີກທາງຈົນຫົກບາດນີ້.
ຫົກເບິດເລີຍເດ້. ເອົ້າ ມັນຝົນຕົກເນາະ. ຝົນຕົກແລ້ວມັນກະ ຫຍ້າມັນກະຂຶ້ນ
ທາງມັນຢາກເປັນກະຈົກກະເຈັກເນາະແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບາດສຽວແບບວ່າຕີນລົດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນລູກແຫ່ໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ. ຄັນຝົນຕົກນີ້ມັນມາບໍ່ໄດ້ຫຍັງວ່າ ມັນຫົນທາງຫັ້ນເດ້ ທາງເຂົ້ານະ.
ໝ່ອງເຂົ້າມາເພິ່ນຄືເອົາດິນໄປຖົມບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍສ້າງເຮັດໄປຫັ້ນແຫຼະ ຝົນຕົກຢູ່ເພິ່ນກໍເອົາດິນໄປຖອກໃສ່.
ມັນຍັງຊິບວມລົງໄປອີກເນາະ.
ຈະວ່າຜູ້ໃດກໍຮ້າຍເພິ່ນຢູ່ຫັ້ນຕິ ພວກຖອກຫັ້ນ ເຂົາຮ້າຍເດ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ທ່ຽວ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາກໍມາທາງນີ້.
ບາງເທື່ອເຮົາຖອກແຄ່ແບບບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກມາມັນແຮ່ງມ່ວມກວ່າເກົ່າບັດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕິດບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ພວກ
ມີແຕ່ຄັນວ່າເຮົາຊິໃສ່ນະ ຕ້ອງໃສ່ຊ່ວງຍາມແລ້ງເນາະ.
ໂດຍ ມັນຈັ່ງແລ້ວໄປເລີຍ ໃສ່ຍາມແລ້ງ ຫຼືວ່າດິນໝາກຂີ້ຫີນ ຄືຈັ່ງຊີ້ນີ້ ຄື
ຄັນໃສ່ກໍຕ້ອງໃສ່ກ້ອນຫີນເນາະ.
ແມ່ນ. ມັນຕ້ອງໃສ່ດິນຫີນ.
ໂດຍ ໂດຍ ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນເອງກໍມາພັກມາເຊົາຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ບ່ອນຫາກິນຫາຢາກເອີຍ.
ໝ່ອງຜະລິດເງິນໄດ້ນີ້ແມ່ຕູ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຜະລິດເງິນ ຖົມເງິນຖົມຄຳ.
ຖົມເງິນຖົມຄຳໄວ້.
ໂດຍ. ຂຸມເງິນຂຸມຄຳຢູ່ນີ້ເບິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ບັດຮອດຍາມຢາກໄດ້ເຮົາກໍກວດເອົາ.
ກວດເອົາແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ເຮັດຕົວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ປະຕົວນີ້ກໍແມ່ນ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະແມ່ຕູ້.
ປາກະ ມັນກະເຮັດຈັ່ງໃດ ມັນກະຊິບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ຢາກແຫຼະຍາເອີຍ. ເຮົາກະພໍໄດ້ຫາຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນາ. ຜູ້ພໍ່ຕູ້ກໍໄປຫາທາງໃໝ່ ເຮົາກໍຫາທາງນີ້. ເພິ່ນກໍໄປເຮັດຮົ້ວເຮັດຮາເອົາເດ້.
ລູກຫຼານໄປໂຮງຮຽນເບິດແລ້ວບໍ່ແມ່ຕູ້?
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າໃດ໋.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດບໍ່?
ຍັງ.
ເພິ່ນເປີດເດືອນໃດ?
ບໍ່ແມ່ນເດືອນໜ້ານີ້ບໍ່? ອໍ ເດືອນໜ້ານີ້ແຫຼະ.
ເດືອນໜ້ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປີດເດືອນໜ້າເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເດືອນໜ້າເປີດໂຮງຮຽນເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຮົ່ມດີເນາະແມ່ຕູ້ຢູ່ນີ້ກະເນາະ.
ໂອ້ຍ ຮົ່ມເບິດເທົ່ານີ້. ປູກໃສ່ ແຕ່ວ່າປູກ ແຕ່ກີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ມີດອກກົກໄມ້. ກົກອິນຊີກໍມາປູກ ກົກບັກຕະກອກຕະກົບປູກເບິດ ປູກພໍໄດ້ຢູ່ຮົ່ມ.
ບໍ່ມີຮົ່ມນີ້ກໍຮ້ອນເນາະ.
ຮ້ອນແຫຼະ ບໍ່ມີຮົ່ມ.
ໂດຍ ເປັນໃດຄອບຄົວອ້າຍຄຳໃບລາວກໍຍັງຢູ່ຫັ້ນຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່ດຽວນີ້ກະ?
ໂດຍ ຢູ່ຫັ້ນເດີ.
ຄ້າຂາຍເພິ່ນກະເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຫັນເພິ່ນເລື້ອຍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນເພິ່ນໄປຂາຍໝາກສະໜົກ ໂດຍ ສາລີແຕ່ເກົ່າ. ໄປຊະ ດຽວບໍ່ແຊນໄປເອົາອັນນັ້ນກ່ອນແມ່ຕູ້.
เบิ่งก่อน แนวมาฝากมาต้อนแม่ตู้ก่อน ว่าซั่นกะ ฮะ
ว่าได้นะ อย่าสิว่าโทรเอาของฝากได้
โอ้ย บ่ได้ว่านะ ซื้อมาเองอีกแล้ว โอ้ย เนาะ แม่ตู้ก็ได้ให้ฝากนี่กว่าเนาะ บางทีแม่ตู้ยังเอาแต่แนวมาให้บ่แซน <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งก่อน ของฝากของต้อนนี่ก็นมนี่แหละแม่ตู้เอ้ยเนาะ นมเล็กแต่ซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แนวมีแฮงเนาะเนี่ยเนาะ
แนวมีแฮงนี่แหละเนาะ ให้อยู่ได้กินก็จักสิซื้อแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย
บ่มีแนวแล้ว
ซื้อแต่นมนี่แหละแม่ตู้เอ้ยเนาะ พอได้ดูดมีแฮง มีแฮง
โดย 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 ขอบใจหลายๆ เนี่ยเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ ของฝากของต้อน
มาเยี่ยมมายามนี่แหล้วเนาะ ของฝากของต้อนเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเยี่ยมมายามทางแม่ตู้มื้อนี้กะมีแต่จักหน่อยนี่กะสิลงไปเยี่ยมทางอันครอบครัวที่ว่าทางแม่ตู้เพิ่นเว้าหั่นเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เนาะแม่ตู้เนาะ เพิ่นอยู่อยู่บ่ตอนนี้นะ
โดย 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 อยู่ อยู่แล้ว ราคาลูกน้อยแล้ว
เพิ่นมีลูกน้อยอยู่นี่นะ
เฮาก็เลยหม่องอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายเนี่ยมันจะได้ออกใหม่
กำลังได้นี่เนาะ ใหม่ๆ นี่เลยเนาะแม่ตู้
ใหม่
โดย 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 ใหม่ๆ เลยพี่น้องเนาะ โธ่ พากันอยู่แบบซี้แต่ละมื้องอมๆ แงมๆ แบบซี้เนาะแม่ตู้เนาะ
โดย อยู่งอมแงมซี้แหล้ว แต่ละมื้อกับลูกกับหลาน
<laughs>
มันกะอยู่จั่งซี้มันกะสำบายอยู่แหละ โดย เงียบ บ่คือว่าหั่น
เงียบเนาะแม่ตู้เนาะ บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่แม่ตู้ เห็ดปวกเฮ็ดหยังออกก็ได้กินอยู่บ่แถวนี้กะ
ก็ได้กินอยู่บางเล็กน้อย พุ้นแหละ ไกลๆ พุ้น ลงลุ่มพุ้น บ่มีแถวนี้ เออ คันหน่อไม้มันก็อยากลับแน่แหละเดี๋ยวนี้นี่
แถวนี้บ่มีบ่เห็ดปวก หน่อไม้ไร่บ่
แม่น หน่อไม้ไร่ เขาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
คนเหง้ามันหลายเลยเนาะ <laughs> คนเหง้าหลายเลย
แม่น พอได้กินแต่หน่อไม้สร้างไพร ในกอเองนี่แหละ อยู่ทาง
ต้องปลูกเนาะ เอาปลูก ซุมื้อนี้ต้องปลูกเอา เข้าไปกินหน่อไม้แบบ
โดย อันนี้ห้าหกกออยู่ลุ่มหั่นก็ได้กินอยู่ลุ่มหั่นได๋ ทางบ้านบ่าวแสนมีติหน่อ
มี มีหน่อไม้อันนั้นน่ะ หน่อไม้ปลูกน่ะมีแม่ตู้เอ้ย
เออ หน่อไม้ไร่นี่ก็อยากหายากนำไป มันบ่ค่อยสิมีหรอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเขาก็จูดถิ่มเด้
โดย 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 ไปซะ เดี๋ยวบ่าวแสนสิได้ ไปเวียกก่อนพี่น้องเนาะ ไปถามทางอัน <coughs> อันก่อนเนาะ ไปหาทางครอบครัวผู้ที่ว่า
โดย
แม่ตู้เพิ่นแนะนำก่อนเนาะ เป็นแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ຊ່ອຍຜູ້ຂ້າແດ່
ເອົາ ແມ່ຕູ້ ເອົາ ອັນນີ້ເອົາໄວ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນກິນເດີ.
ເຫັນຈັກເອົາເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງຄິດ ບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຍັງຫຼາຍເນາະ ອັນນີ້ເອົາ 50,000 ເນາະ. ໄວ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນກິນເດີແມ່ຕູ້ເດີ.
ເຫັນຢາກເອົາເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນໄດ໋. ເດີນທາງໄປມາທາງໃດກໍຂໍຕະຫຼອດປອດໄພເດີ.
ໂດຍ ແມ່ຕູ້
ສາ
ຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍ.
ບໍ່ທົ່ວຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ.
ໂອ້ຍ ລູກກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນເນາະ ກໍໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບອີ່ຫຍັງເດ້ແມ່ຕູ້ ໃຫ້ຊື່ນີ້ນະເດີ. ນ້ຳໃຈຂອງລູກເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງໄດ໋.
ນ້ຳໃຈຂອງລູກເນາະ ເອົາໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ເນາະ.
ໂຊກໃຫ້ໝານໄປອີກເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂອ້ຍ ຜູ້ຂ້າກະ ເອົ້າ ວ່າຈັ່ງໃດເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ບໍ່ຕ້ອງວ່າຈັ່ງໃດດອກແມ່ຕູ້ເອີຍເນາະ.
ຈັ່ງວ່າ ຜູ້ຂ້າກໍວ່າສະໜັດ ເພຍຍາກໍວ່າສະໜັດ.
ໄປ ດຽວລູກໄປພຸ້ນກ່ອນ.
ໂດຍ ຄັນເບິດແລ້ວ ດຽວມາ ເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມແດ່ເດີ.
ໂດຍ ໂອ້ຍ ຍັງດົນດອກແມ່ຕູ້ເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ບາງເທື່ອມີເຄື່ອງຝາກຂອງຕ້ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫຼາຍໆ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ ຂອບໃຈແມ່ຕູ້ຫຼາຍໆເດີ ແມ່ຕູ້ເດີ ຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນແຫຼະ. ດຽວລົງໄປເບິ່ງທາງນັ້ນນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ທາງລູກໆຫຼານໆເພິ່ນກະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂຕ ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນີ້ກະຄວັນກຸມກິມກິມຢູ່ອັນນີ້ເນາະ. ຄັກອີ່ຫຼີອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ແລ້ວຍາເອີຍ ປາຕົວນີ້ກໍເປັນຫິວແລ້ວ.
ຫິວແລ້ວແຫຼະເນາະ ແມ່ຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄວັນກຸມກິມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ເປັນມຸງໄວ້ເລີຍແມ່ຕູ້ເນາະ.
ມຸງໄວ້ເລີຍແລ້ວ ບັດຝົນຕົກມາເດ້ ເອົາບໍ່ທັນ.
ໂດຍ ໂດຍ. ຖ້າວ່າຖືກຝົນນີ້ແມ່ນຍຸບລົງເລີຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຈັ່ງວ່າເຮັດເຕົາໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້.
ໄມ້ຕອກໄປເອົາຢູ່ທາງໃດແມ່ຕູ້ ໄມ້ຕອກນີ້?
ໂດຍ. ໄປນັ່ງ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວບ່າວແສນຂໍຕົວຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າມາຢ້ຽມຢາມທາງແມ່ຕູ້ພັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກະຊິເນາະ ໄປເບິ່ງອີກຄອບຄົວໜຶ່ງ ເພິ່ນຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອີກຄອບຄົວໜຶ່ງເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ມີຄືກັນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ດຽວທາງບ່າວແສນລົງໄປເບິ່ງ ຖາມໄຖ່ຂອງຄອບຄົວຕົວຈິງເພິ່ນກ່ອນເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຕິດຕາມເບິ່ງໃນຄລິບເດີພີ່ນ້ອງເດີຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບວັນນີ້ຜິດພາດປະການໃດ ທາງບ່າວແສນຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ. ສຳລັບວັນນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.